ไขข้อสงสัยกระจ่างเฉลยแล้ว แม่พิ้งกี้เอาเงินไปไหนหมดหลังลือซุกเงิน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อย เมื่อเพจดังได้เปิดบ้านสาวพิ้งกี้สาวิกา อดีตนางเอกดัง ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน และเผยถึงสาเหตุจริง ที่ไม่อวดรวยไม่อวดแบรนด์เนม อีกทั้งน้อยคนจะรู้ว่าสาวพิงกี้ไม่ได้รวยอู้ฟู่ เธอทำทุกอย่างแม้แต่ขายโรตีในบ้านทาวน์เฮาส์ในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา และอีกหนึ่งข่าวที่ตามมาติดๆนั่นก็คือ ข่าวมาว่าคุณแม่ของสาวพิงกี้หมดเงินไปกับบ่อนหมดเกลี้ยงนั้นไม่เป็นความจริง แต่เหตุนั้นมาจากที่คุณแม่เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ส่วนลูกชายก็เป็นถึงกรรมการบริษัท CEO คุณแม่พิงกี้เลยทำการลงทุนไปกับ forex 3D ไปเป็นที่เรียบร้อย และไม่ได้มีการซุกเงินแต่อย่างใด